สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว ปืนกันนะครับ KidOK มันมี8ลูกนะครับเนี่ยลูกกระสุนมันมี8ลูกนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยาก ใช่ไหมครับ ไม่อยาก ได้ลูกกระสุน8อันใช่ไหมครับนี่ครับมันก็จะมีให้เราซื้อด้วยนะครับซื้อแบบ เขาจะถ้าเกิดเราไม่อยากได้8อันเราก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ นี่ นะครับ ที่จริงมันมีหน้ากากด้วยนะครับแต่พี่ไม่ได้ซื้อมาไงครับ ที่จริงอ่ะปืนเนี้ยมันจะมีหน้ากากด้วยแต่พี่ไม่ได้ซื้อมาไงครับ นี่ครับชื่อสินค้าก็คือ Nerf Rifle ครับ Nerf Rifle นี่นะครับเนี่ย นี่เป็นปืนนะครับตรงนี้ก็สามารถ นี่คือเปิดนี่คือปิดนะครับ ครับ ด้านหลังก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ มีปืนกี่แบบใช่ไหมคะมันสามารถมีอันเล็กกับอันใหญ่แต่พี่ซื้ออันใหญ่มาครับเพราะว่า ปกติแล้วอันเล็กมันจะมี2ลูกครับแต่อันนี้มี8ลูก แต่อันนี้มี24ลูกนะแต่พี่ไม่ได้ซื้อมาพี่กลัวเวลาที่พี่ยิงหมดใช่ไหมแล้วพี่จะเก็บแบบเก็บนานไงครับ นี่ก็เป็น มันจะมีสี แบบสีฟ้ากับสีแดงนะครับ แต่พี่ซื้อสีแดงมานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นปืนแต่เวลาที่เราใส่ลูกกระสุนไปใช่ไหมครับเราต้องแบบชักปืนออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะปืนกันเลยไปเลย พี่ใช้กรรไกรนะครับเป็น ช่วยพี่ตัด พี่ตัดเลยนะ ตัดเลย บูขาดไปเส้นหนึ่งครับ หนึ่ง เขาจะงัด ยุ่งยากมาก ยุ่งยากมากเลยครับกรรไกรพี่ไม่คมเลย พี่ได้มาแล้วครับนี่พี่ได้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยแกะกล่องกันนะครับ แล้วเราก็แกะมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาออกเลย นี่วัวปืนนะครับนี่คือปืน หนักมากเลยนะครับแต่หนักไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นี่ครับนี่ก็คือกล่องนะครับ มันมีแบบนี้ด้วย นี่เป็นปืนเนี่ย พี่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับเราต้องเปิดก่อน นี่แล้วเราถ้าเกิดเวลาเราจะเล่นเนี่ยเราต้องชักขึ้นมาแล้วเราก็ยิงเลยนะครับไม่ใช่เราไม่ต้องชักนะเราต้องชักแล้วยิงไปเลยครับเนี่ยคือปืนที่พี่ซื้อมา ตอนนี้พี่เพิ่งรู้นะครับว่ามันลูกกระสุนใช่ไหมครับอยู่ตรงเนี้ยแกะเลยครับอุ้ยมันมีสกอตเทปด้วยนะครับเดี๋ยวเอากรรไกรก่อน โอ้ยแกะออกมาแล้ว นี่จะได้เล่นเลย อันนี้ นี่เราแกะลูกกระสุนมาก่อนนะครับนี่ลูกกระสุนมันก็จะมี8นัดนะครับมันจะมี8นัด มันจะมี8นัดนะครับเนี่ย นี่มันจะมี8นัดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ8อันแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่แกะเราแกะออกมานะครับ นี่ครับ นี่มันเป็นแบบกลมๆเท่าแบบนี้นะคะเป็นหนังยางนะ เราชักก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่ชักแล้วรูมันก็เปิดนะครับ นี่เราก็ ใส่ 1 2 3 4นี่นะคะ Oh no! ครบ8ลูก นี่เราก็ใส่ลูกกระสุนหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็นำปืนไปข้างหน้า โอเคพอมิงนี่ก็คือคู่มือนะครับแล้วก็นี่ก็ อันที่หนึ่งเขาอะ จะมีปุ่มแบบนี้ใช่ไหมครับ เราให้เราเนี่ย ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่พี่เปิดนี่คือเปิดส่วนวิธีที่สอง ให้เราอย่างนี้ นี่ แต่พี่ไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่า ตอนแรกอะพี่ทำไปแล้วไงครับ พี่ก็เลยชักไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ใส่ลูกกระสุนแล้วก็ชักไปแล้วเพื่อน นี่ครับ นี่คู่มือ พี่กำลังจะยิงตุ๊กตาครับ ปืนนี้มันสำหรับกับเด็กโต แต่พี่ซื้อมาแล้ว ต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะครับ คอยช่วยเวลาตอนยิง แล้วก็อย่าหายิงใส่คนอื่นนะครับ ให้ยิงตุ๊กตาแทนนะครับ ตอนนี้พี่ตั้งตุ๊กตาไว้2ตัว เป็นค้างคาวกับหมีครับ น้องๆมาดูว่าพี่จะยิงถึงไหม
Oh no!
แล้วนะครับหนึ่ง ยิงเร็วมากปืนนี้แรงมาก เราต้องมาชาร์จใหม่ ยิง โอ้โห งานนี้พี่น่าจะไม่ไหวนะ แรงมากครับปืนเนี่ย ค่อนข้างจะอันตรายกับเด็กเลยนะ ลูกที่สามลูกที่สองลูกที่สามยังยิงไม่โดนเลยครับ พี่จะเปลี่ยนท่ายิงเป็นท่านั่ง ยังไม่แม่นเลยนะครับ โอ้ เราได้ตัวนะ ครับ ตัวหนึ่ง ตัวไว้ ไม่เข้า เป็นตัวยิงนะครับ อ๋อ ลูกกระสุนหมดแล้วครับ ลูกกระสุนหมดแล้วโอเคครับ ยิงไป ได้หนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้าค้างคาวนั่นเองแต่เจ้ามีเสียงนั่งอยู่เลยครับ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ปืนนี้นะคะแบบ อยากได้ปืนเหมือนพี่นี่แหละ เราไปซื้อพี่ไปซื้อที่เดอะมอลล์มานะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ KidOK ครับขอบคุณครับ